สรุป เช้าวันที่ ห้า มีนาหกหก ลมหมด ว่าวตก หมดทุกตัว เจอตัวแรกน้องแดงเม็ดยี่สิบของช่างจืดฮะ <laughs> โอ้ตัวที่สอง น้องเขียวน้องเขียว เม็ดห้าสิบของช่างจืด โอ้ลมเบาร่วงหมดเลย ตัวที่สาม น้องส้มเจ็ดเมตรสิบแปดเซนของสันติเหิรฟ้า โอ้โหลมหมด ว่าวตก ลมหมดว่าวตกเลยฮะ ตัวที่สี่ครับผม น้องแดงเมตรห้าสิบ โดน เชือกตัดกันขาด ตัวนี้โดนเชือกตัดขาดฮะ ตัดขาดตั้งแต่ สามทุ่มฮะ ตัวต่อไปฮะ ตัวที่ห้าโอ้โหค้างคืนอยู่ตัวเดียว ของช่างจืดฮะลายธงชาติ <laughs> อยู่บนต้นไม้ โอ้โหล่วงแล้วฮะ โอ้โหเยี่ยม ตัวที่ห้า ลายธงชาติของช่างจืด ค้างต้นไม้เอาลงได้ครับ ตัวที่หก ตัวที่หกของ น้อง กิวของน้องกิว ตัวที่ของน้องกิว รวมหมดร่วงเลยครับ ลงมาเรียบร้อย สภาพเดิมครับ ของช่างจืด <laughs> ตามหาน้อง น้ำเงินเมตรห้าสิบโดนเชือกตัดขาด ตัวที่เจ็ดครับ สองห้องใส่หางเมตรห้าสิบของน้อง กำปั้นฮะของน้องกำปั้นเจอแล้วครับ โดน เชือกตัดกันขาด โอเคครับต่อไปหาน้องน้ำเงิน เมตรห้าสิบเชือกตัดกันขาด ตามหาน้องน้ำเงิน เมตรห้าสิบ เชือกตัดกันขาด เจอแล้วครับน้องน้องน้ำเงินตัวที่แปดครับ ทางเจ็ดหาเจอฮะ น้องน้ำเงินเมตรห้าสิบโดนเชือกตัดกันขาด ของสันติเหิรฟ้า โอ้โหขอบคุณมากเจอแล้วเจอแล้ว ตัวที่แปด เหลือกี่ตัวนี่
เล็ก
ทั้งหมดมี
เขียนว่าอยู่ในเดน
เหลือตัวเดียวตัวที่เก้าน้องฟ้าเมตรสี่สิบน่าจะอยู่ในป่าอ้อย อยู่ในป่าอ้อยเพราะว่าเชือกปล่อยไม่ยาว
มันจะมืดลงเลยตลอด
ใช่โอเคเราตามไปดูฮะ